โอเคครับก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ สำหรับคนงบน้อยหรือว่า ไอ ดี ขายขำของเรานั่นเองครับผม ไปดูกันดีกว่า ไอ ดี ขายขำนี้มีอะไรบ้างครับ เริ่มที่พลังแล้วกันพลังอยู่ที่ สิบสอง ล้านนะครับล้อเล่นนะครับ แค่แสนสอง เลเวล สี่สิบเก้า อันดับลานประลอง สิบเอ็ด ของ Silver ครับ อ่ะ อันดับพลังที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย อื้อหือ ยืนใกล้กันซะเหลือเกิน เดี๋ยวก็บินนะครับ ผ่านด่าน ห้าร้อยเจ็ด ตัวละครสุดแกร่ง สี่ร้อยห้าสิบ กิวอันดับที่ เจ็ด ครับผม ตัวละครระดับ เอช เอส อาร์ Sonic Darkshine Atomic ครับ อ่ะ ไปดู Atomic กันครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ หนึ่ง ดาวครับผม เป็นเซต เซตใส่ให้ครบนะครับ อ่ะ ดาร์คชายก็เป็นเซตใส่ให้ครบ เอช พี นะครับ ไอเทมเฉพาะไม่ได้อัพตาเฉพาะ หนึ่ง ดาวครับผม บอลทองไอเทมเฉพาะ หนึ่ง ดาวตาไม่ได้อัพนะครับ เป็นเซตใส่ให้ครบนั่นเองอะ เซตใส่ให้ครบก็เป็นโจมตี เอช พี นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยแต่ละตัวนะ ไรดงไรเดอร์เนี่ยมีบีสคิงด้วยนะครับ หน้ากากหวานไม่ได้อัพนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดวลกับเพื่อนในกิลด์เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ขอพลังที่ใกล้ๆเคียงกับเราเราแสนสองใช่ป่ะ มีป่ะ เออแสนหนึ่ง อ่ะแสนหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ลองดูเชิงเขาก่อนนะ อ่ะเขามีอะตอมิกเกลิวใบพลังงานปะเนี่ย ไรเดอร์ buff ให้อะตอมิกนะครับ อะตอมิกของเราปาดไปครับผม เกือบเกือบครึ่งหลอดนะครับสำหรับทีมของเขาแล้วก็บอลพลังงานมาครับ อือหือเฮ้ยอะตอมิกเราหายไปครึ่งหลอดเลยนะโดนเผาไหม้อ่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยอะตอมิก อุ้ยปืนใหญ่มอดไหม้อีก อือหือยังยืนอยู่อะตอมิก buff ให้ใคร buff ให้อะตอมิก ตีธรรมดาดีนะ ตีธรรมดาไม่ได้ ulti ถ้า ulti นี่คือตายแน่นอนครับผม ดาร์คชายไปครับผม ตอนนี้จรวดอันรอย ตุ้มไป บอลทองตีธรรมดา อะตอมิกของเราตีธรรมดาไปเหมือนกันครับผม น่านฟ้าตี อือหือ มีแต่ตัวเกือบตายแต่ไม่ยอมตายครับผม เข้าสู่รอบที่สองไรเดอร์ตาย อือหืออะตอมิกปาดไปครับ ตายไปสองตัวนะครับ ไรเดอร์ตอนนี้ติดไม่ย่อท้อแล้วก็รวมหมัดทะเลลึกของราชาทะเลลึก ราชาเรายังยืนไหวอยู่ครับผม ปืนใหญ่มอดไหมครับผมของจีนอส ลาก่อยครับผมอะตอมิก หืม buff ให้แต่ไม่ได้ ulti แล้วก็ดาร์คชายไปต่อครับผมจรวดอันรอย ตุ้มไปอะตอมิกตายไปเป็นที่เรียบร้อยบอลทองตีธรรมดาครับ นั่นฟ้าตีไปแบบธรรมดาอ้าตายไปที่เรียบร้อยครับผมสำหรับไรเดอร์นะ รวมหมัดทะเลลึกมาดาร์คชายตอนนี้ติดไม่ย่อท้อนะครับผมยังยืนได้อยู่นะสำหรับดาร์คชายของเรา แล้วก็จรวดอันรอยไปครับ อือหื เอาเข้าไปครับผม ตอนนี้เหลือแค่จีนอสตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็ ulti ของบอลทองเก็บไปแล้วนะครับ มามันจริงๆครับผม meta แบบนี้ meta แบบความเร็วนะ แสนห้าล่ะแสนห้าไม่รู้จะไหวหรือเปล่ามีทัตสึมากิกับเด็กด้วยอะ ลองดูนะครับ เขาเป็นคอแบบมาตรฐานด้วยนะคอนานาชาติเลยไรเดอร์ buff ให้อะตอมิกอะตอมิกของเราปาดไปครับ อ่ะไม่ต้องให้ดาชาย ulti ได้ปะเราจะให้บอลทอง ulti อือหือจะรอดไหมเนี่ย combo ทัด เอ้ยแต่ทัดไม่ได้ ulti นะอาจจะไหวก็ได้นะครับถ้าทัดไม่ได้ ulti มายอทอแล้วครับผมไรเดอร์ของเราดาชายตีธรรมดาไป ทัดก่อนไล่ตีอีกอะ บอลทอง ulti ไปครับ ปาดบอลทองไปบอลทองเขาไม่ตายอีกนิดเดียวเองน่าเสียดายมากครับ เดี๋ยวน่าจะให้อะตอมิกเก็บไปเลยหรือเปล่าเนี่ย buff ให้อะตอมิกครับผม อะตอมิกปาดไหมอะตอมิกปาดไปครับผมตอนนี้ ตายเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับบอลทองทัตสึมากิมาแล้วครับตอนนี้พลังจิตทะลวง นี่แหละน่ากลัวตรงนี้แหละครับ อุ้ยยังยืนอยู่อีกเหรออะตอมิกนะ รัวแขนโดรมานครับเด็ก อือหือตอนนี้เราเหลือแค่สามตัวเท่านั้นแทงท็อปอบและฟัดเวียง เรามีตัว เอส เอส อาร์ แค่สองตัวเองนะครับไม่น่าไหวนะอ่ะรวมหมัดทะเลลึกครับไม่ย่อท้อครับผมดาร์คชาย บอลทอง ulti ไป ถ้าสลับกันเป็นอะตอมดีมากเลยนะเนี่ยทัตสึมากิครับผมพลังจิตทะลวง ถ้าอะตอมอยู่อาจจะมีสิทธิ์ชนะนะครับ เด็กรัวแขนโดรมานอีกอือหือยากเลยทีนี้เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นตายเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะ พลังน่าจะห่างกันไปหน่อยแล้วก็ตัวละครด้วยนะครับ แสนหกตัว เอส อาร์ เหรออ่ะลองดูครับผม ตัว เอส อาร์ นะบูไฟนะครับผมคอน่าจะเป็นคอบาคุซันนะมีพลังงานเจ็ดพลังงานครับผมปรับให้อะตอมิกครับผมอะตอมิกฟาดไปครับ บทขยี้ไปนะครับห้าตัวนะถือว่าสวยงามครับผมสปริงมาสแตง ulti ครับผม อืม ulti เหมือนกันครับผมบาคุซันนะบูไฟ ulti อืม เกือบตายเลยนะครับผมสำหรับไรเดอร์ของเรา ดาร์คชายไปครับผมจรวดอันรอย อยากให้บอลทอง ulti มากกว่านะครับดาร์คชายไม่ต้อง ulti ได้ปะ ตอนนี้เขาก็หายไปค่อนข้างเยอะนะครับเขาไม่มีตัว เอส อาร์ เอ เอส อาร์ นะอ่า buff ให้อะตอมครับผมรอบที่สองครับอะตอม ulti ไปครับผม นี่ไงหายไปหนึ่งตัวครับผมบาคุซันนะ ไรเดอร์ตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมบูไฟ ulti ครับผมปล่อยเพลิงมาอีกแล้ว อือหือตีตีจะเผาไหม้ติดเผาไหม้อย่างเดียวเลยนะครับ ตายไปเลยครับอ่ะเรียบร้อยครับผมสเต็กนะบอลทอง ulti ไป ซ้ำต่อสวยงามครับผมหน้าฟ้าตีธรรมดาครับจีนอสซ้ำไปต่อไม่ยอมตายสักทีครับสำหรับมูไฟของเรา อะตอมิกปาดไปครับหมูไฟตายเป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่สปริงมาสแตงเท่านั้นครับผม เขาน่าจะยืนไม่ไหวตอนนี้ติดไม่ยอดท้อแล้วนะครับดาร์คชายของเราบอลทอง ulti ไป ไม่ตายเดี๋ยวอะตอมปาดซ้ำต่อตายเป็นที่เรียบร้อยชนะได้แบบตึงๆมืออยู่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลย ตีบอสด้วงนะครับผม ของที่ใช้ต้องเป็นจีนัทเท่านั้นนะ อ่ะโอเค ใช้เป็นคอจีนัทขาดเอาน่านฟ้าไปแล้วกัน อ่ะเอาน่านฟ้าไปแทนนะครับแต่ว่า ก็น่าจะโดนสะท้อนตายหมดดีนั่นแหละเพราะเป็นด้วงนะอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเราก็ไปเลย อะตอมิกตีธรรมดาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ulti เลยเหรอ หน้ากากหวานไม่ต้อง ulti ก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวก็น่าจะได้ตายแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีของให้หน้ากากหวานเลยนะครับเนี่ยได้ตีไปครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับเซตตีบอสคือเป็นเซตแบบทั่วไปเลยพื้นฐาน ก็ต้องอัพหน้ากากหวานนะครับถึงจะตีบอสได้ดีๆนะประวัติสูงสุดด้วย damage ที่ทำได้ สี่แสนแปดหมื่น นะครับผม อ่า สี่ร้อยแปดสิบห้า เค โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็เป็นเซต อะตอมกับบอลทองนะครับผมขายที่ สิบ บาทนะครับ อ่ะ ไอ ดี ขายขำขายที่ สิบ บาทใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
Eight.